วันนี้จะ สาธิตการใช้งานโปรแกรม Back Office ครับ ใส่ username password ของแต่ละคน เข้าสู่ระบบ ในขั้นตอนการจัดสินค้าก็ไม่มีอะไร คลิกที่ รูปการจัดสินค้าเลย ในที่นี้บิลที่จะมา สาธิตจะเป็นบิลเลขที่ 22-123452 กดค้นหา นะครับ เจอเฉพาะพนักงาน กดจัดสินค้า มา เมื่อเข้ามาในหน้าจัดสินค้าแล้วเนี่ย เริ่มจัดเมื่อไหร่ คลิกที่ช่องนี้ เมื่อคลิกที่ช่องเสร็จมาติ๊กคำว่าวันนี้ มันจะลงวันที่และเวลาณปัจจุบันเลย เมื่อจัดเสร็จก็มา คลิกที่ช่องเสร็จสิ้นเมื่อ คลิกที่ช่อง กดวันนี้ นะครับ กดวันนี้ มันจะขึ้นเวลาที่จัดเสร็จ จัดวางพาเลทที่เท่าไหร่ในที่นี้สมมุติว่าเป็นพาเลทที่ 2 ใส่พาเลทที่ 2 กดส่งตรวจ กดตกลง นะครับณตอนนี้จะเป็นการ ส่งตรวจ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคนจัดกับคนเช็คจะต้องเป็นคนละคนกัน เดี๋ยวพอสไว้สักแป๊บหนึ่งณตอนนี้เปลี่ยน user แล้ว เมื่อกี้ใช้ user หนึ่งตอนนี้ใช้อีก user หนึ่งมาขั้นตอนตรวจสินค้า ก็ติ๊กเข้ามาในไอคอนตรวจสินค้าเลย เหมือนเดิมใส่เลขที่ 22-123452 กดค้นหา เจอบิลเฉพาะพนักงานกดตรวจ นะครับ เริ่มตรวจเมื่อวันที่เท่าไหร่ กดที่กรุณากรอกวันเวลาเริ่ม กดปั๊บ กดวันนี้ นะครับ มันจะลงวันที่และเวลา เสร็จสิ้นเมื่อก็กดที่ช่องนี้ กดหนึ่งที กดคำว่าวันนี้ จำนวนสินค้าจัดผิด ถ้าจัดผิด1ตัวก็ใส่เลข1ถ้าไม่มีผิดก็ใส่เลข0ไม่ผิดเลย ส่งบรรจุ กดตกลง เสร็จทีนี้เมื่อถึงขั้นตอน ตรวจสินค้าเสร็จไปแล้วต่อไปเป็นขั้นตอนบรรจุสินค้า บรรจุสินค้าเหมือนกันใส่เลขที่บิน 22-123452 กดค้นหา กดบรรจุ เหมือนเดิม วันเวลาที่เริ่ม กดวันนี้ วันเวลาที่เสร็จ กดวันนี้ จำนวนลังสมมุติว่า3ลัง แนบรูปภาพสูงสุด4รูปมโนเปิดไฟในโกดังให้พ่อหน่อย
ทุกดวงไหมครับ
เปิดเลย ตรงนี้ลากรูปภาพมาวางหรือเลือกรูปภาพเนี่ยกดที่สีเขียว เลือกกล้องถ่ายรูป สมมุติว่า3ลัง คือ3ลังนี้ ถ่ายให้เห็น ชื่อลัง ว่ามีจำนวนครบ3ลังให้เห็นจำนวนเลขที่วงไว้ กดถ่าย นะครับ พอถ่ายเสร็จ ก็ กดตกลงเนี่ยตกลงนี้ มันก็จะส่งไฟล์มา พอเสร็จแล้วกดเตรียมส่ง กดตกลง บรรจุสินค้าอันนี้ก็เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปคือ จัดส่งและชำระเงิน ค้นหาเลขที่บิน 22-123452 ค้นหา เฉพาะพนักงานบินนี้ กดส่ง ชำระพนักงานผู้รับผิดชอบ ในที่นี้สมมุติว่าเป็นพี่เดฟ ส่งว่าเป็นพี่เดฟ เริ่มส่งเมื่อคือเวลาที่ถึงหน้าร้านเขา ถึงหน้าร้านเขาส่งเสร็จ เวลาที่กำลังจะออกจากร้านเขาเนี่ยหรือเวลาที่เราลงวางของเสร็จ วิธีชำระเงินส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นโอนเงินก็กดโอนเงิน ยอดชำระใส่ไปชำระเท่าไหร่ ใส่ไปชำระเท่าไหร่มีหมายเหตุมีคืนของมีอะไรลงมาให้หมด แล้วก็อันนี้คือรูปตอนบรรจุสินค้า เราจะมีรูปตอนส่งสินค้าเราก็ลากรูปเนี่ย กดตรงนี้อีกทีนึงกดตรงสีเขียว กดสีเขียว กดกล้องถ่ายรูป อันนี้อยู่หน้าร้านลูกค้าวางเสร็จปั๊บ ถ่ายเสร็จ กดตกลง เสร็จแล้วกดปิดบิล ตกลง เป็นอันจบในการ จัดของส่งของ ทีนี้ถ้ามีบิลมีปัญหา ก็จะมีการแจ้งแอดมินเดี๋ยวจะลง user admin ให้ดู pause ก่อน ในส่วนของแอดมินอันนี้คือหน้าของแอดมินแล้วถ้าบิลไหนมีปัญหาปั๊บ มันจะสามารถตรวจได้อย่างง่าย จัดการบิล ค้นหาใส่ 22-1 2 3 4 5 2 เลขที่บิลที่เราต้องการค้นหา กด ดำเนินการ 3 จุดนี่กดเข้าไป อันนี้มันไม่เห็นกดดูข้อมูล กดดูข้อมูลปั๊บจะเห็นเลยเลขที่บิล ใคร ลูกค้าชื่ออะไรวันที่เท่าไหร่จำนวนรายการเท่าไหร่สายอะไรใครส่ง จ่ายเงินแบบไหน มียอดยกมาเท่าไหร่จ่ายบิลเท่าไหร่ยอดชำระเท่าไหร่ จ่ายด้วยวิธีไหน ใครเป็นผู้จัด ใครเป็นผู้ตรวจ ใครเป็นผู้บรรจุ รูปตอนบรรจุหน้าตาเป็นยังไง รูปตอนส่งหน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นจะรู้ได้ทันทีว่าของครบหรือไม่ครบ ของ3ลังเนี่ย ถูกหรือผิด ระบบทำทุกอย่างมาให้หมด ทุกขั้นตอนแล้วในการจะตรวจสอบข้อผิดพลาด ในการจะตอบคำถามลูกค้า หลักฐานทุกอย่างครบ นะเพราะฉะนั้นกรุณาใช้ด้วย ระบบอันนี้จ่ายเงินทำมาเป็นแสนนะครับ กรุณาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด บิลมีปัญหามันจะได้แก้ไขปัญหาได้ง่ายตามได้ง่าย ยกตัวอย่างมณีวรเนี่ย มัดลังไปเนี่ยโดนกรีดลังเนี่ย รู้เลยชัดเจน นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ กรุณาทำตามระบบที่จัดเตรียมจัดการไว้ให้ด้วย ใครมีปัญหาสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน แจ้งมา เดี๋ยวจะไปสอนรายตัว ขอบคุณครับ